สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย สบายดียามเช้าๆ เนาะ กับเช้าบรรยากาศที่เย็นพี่น้องเอ้ย เย็นหนาว เอาจะเก็บผักอีหยังไปซะ อันให้เขาเอาไปให้อันแม่เฒ่านะ คือบ่เก็บเอาอีก
สบายดีพี่น้อง เบิดทุกคน เก็บกำใหญ่
เอาหัวเข้าสวนพี่น้องเอ้ย
นั่น
โอ้ หมากแตงนี่เริ่มงามแล้วเนาะ
บางคุ้มมันคุ้มมันใหญ่ บางคุ้มมัน พอคุ้มมันตื้น น้ำหนามันบ่อยู่ รอหาเบิ่งผลงานพี่น้อง มันจะเป็นยังไง กำลังงาม ออกมือแล้วได้ เริ่มเป็นเครือแล้ว
เป็นเครือแล้ว หมากถั่วก็เริ่มสิได้ตำแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสิได้ตำแล้วหมากถั่วก็ได้ แม่เฒ่าจำปาบอกนะ
ถามเบิ่ง
มึงดูผักก็ดี กินไปนำเบิดไปนำพี่น้องเอ้ย จ้าว่าสิเอาเข้าตลาด มันบ่ได้เข้าฮอดตลาดซ้ำ
ของปอกก็เหลือแค่นั้นแหละ กินไปเลย มีแต่ปลูกไม้นี่ครับ ปลูกไม้
เราอยากเข้าท้องตลาด สิขายก็บ่ได้ขายซ้ำบัดนี้ กินอย่างเดียว หวังว่าสิขาย รถก็มาจอดที่หยัง เรื่องของเรื่องนะ มื้อนี้มาถ่ายอันนั้นพี่น้องเอ้ย ถ่ายดินเนาะ เฮาสั่งดินเข้ามา สิมาปรับหน้าดินเฮือนอีก ปรับบ่อนใดมันหลุบมันโนนนั่นแหละ บ่อนใดมันหลุบก็สิมาปรับ สั่งดินมาเพิ่มนี่
ใส่เดินเฮือน
รถเท่าใดมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มาใส่เดินเฮือน <coughs> อ้าว นี่กระเทียมซะบ่นี่นะ กระเทียมต้นไหนได้สารเป็นได้ใด
ก็เด้ สิเป็นได้ มันก็งามเลยเด้
เออ
บ่ได้กินกัน ใบมันเป็นแบบหย่อน
อ่ะ คือบ่เก็บไปกินนี่
กินได้ กระเทียมหัวก็มี
เอาไปใส่ตำบักหุ่ง หมากถั่วพุ่มนี่แหละ ของแม่เฒ่านั่นละว่า แล้วใส่ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาดิ รถหกล้อ บ่ได้ใหญ่หาได้ดอก เพิ่นอยากได้รถละแสนพู้น รถละแสนกีบ เธออยากได้รถละ 400 เนาะ <coughs> รถละ 400 ดินเอาเหยาะอยู่ แต่ว่าบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าเฮาต่อราคาเด้ มันไกลเด้ มันบ่ได้ไกลหาใด ก็เลยต่อลงมาเหลือ 80 <coughs> มันฉลาดเด้พวกอันจกดินนี่ มันถมแต่ทางหลัง ทางหลังน่ะคูน แต่ทางหน้าน่ะโพนจะว่าอยู่ เข้ามาโลด เข้ามา เข้ามา เออ พอ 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 รถด้ำน้อย ดินก็เป็นดินดากพี่น้องเอ้ย ดินดากดินแดง ได้ลูกพี่มายืนคุยกันอยู่หั่นน่ะ เสียงดังแท้ๆ รถน้อยๆ ก็ดี
จับมันก็บ่ครบ มันเหยียบหัว
จนเฮาคือกันนั่นแหละ เฮาก็ต้องฮักษาแล้วก็ฮักแพงคือกันนั่นแหละ เว้าในธรรมสิรุ่งนำกัน หรือเขามีห้องน้ำของเขาบ่ พวงมาลัยอยู่ซ้ายคือกันเนาะ เบียดกัน <coughs> บักหัวแหลมน่ะ ที่ตกข้างทางมื้อนั่นแหละ ยางเพิ่นระเบิด
ว่าตัวอันตราย
ยังจอดทะเลาะอยู่ หัวมันยังบ่ไปทางใดอยู่
หมากแตงน่ะเป็นหมากเลยได้
ใช่ จ่อหมากเลย
เออ
มึงไปใกล้รถเด้อ รถเหยียบเด้ มึงไปใกล้รถเด้อ รถเหยียบหัวมึงเด้อบักหมอกเอ้ย รถเหยียบหัวมึงนี่เรียบร้อยเด้ มื้อนั้นรถตำมันพี่น้องเอ้ย บักหมอก
รถเหยียบมันเลยเถอะ
เฮาว่ามันสิตายแล้ว รถตำมันน่ะ รถเก๋งเขาตำมัน จนกลิ้งขลุมขลุมขลุม ฮ้องแฮง ลุกมาดิ้นบาบๆ ไปแล่น ปบเฮา บ่มาเลย ไปหา ไปเลาะหาก็บ่เห็น บาดนี้ค่ำๆ มันมา บาดนี้เฮาตกใจเบิด โอ้ย มันสิไปลี้ตายอยู่ไสเด้วะ ตกใจเบิด นี่มันก็ซ้ำในนี่ เพราะว่า
เลือดมันออกในหู
เลือดออกในหูนี่ น้ำหนองไหลตลอดเลยหูนี่ เบิ่ง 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 ใช้เบิ่งอะ หูเบื้องพับมึงนะ แห้งเลยเด้ไร แห้งแล้ว ของใส่ยาให้มันน่ะ มันก็แห้ง เอายาเทให้มันพี่น้องเอ้ย <coughs> คิดจั่งหนึ่งก็แพงมันอยู่ คิดจั่งหนึ่งก็เป็นตาซังมัน เวลามันบ่ฟังหั้นนะ เวลามันบ่ฟังความ มันไปกัดคน กัดคู่กัดคน กัดบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังนะ กัดยามกลางคืนนะ เฮาบ่ว่ากัดกลางเว็นอันนี้นะ <coughs> หลายคู่หลายคน เดี๋ยวนี้มันเซาแล้ว เดี๋ยวนี้มันหย่าแล้วเด้ มันหย่าแล้ว หย่าอยากเฮ็ดแต่คนแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่ากลางคืนก็ปล่อยแล้ว เดี๋ยวนี้ปล่อยทั้งกลางคืนกลางเว็นเลย แนวใดเริ่ม
แบ่งมาข้าวเย็น
แบ่ง แบ่ง
ข้าวเย็น
สวยแล้ว แล้วต้มไปอุ่นเด้อ
เอาโต
นั่นแหละ แกงในหม้อน่ะ หม้อเริ่มสวยเนาะ บ่ฮ้อนดอก มันอากาศมันหนาว
ส่ำนี้นะ เฮาว่าพอดีอุ่นไปเอาส่ำนี้
ถ่ายรูป บ่ได้เล่นนะ จักเขาเล่นได้ใด เล่นบ่เป็น สล็อตสแลต
คืนว่าสิได้ 3,000 แต่มื้อเช้ามานำเบิด
น่ะ สล็อตมาคาร่านี่ดิเล่นบ่เป็นดอก มีแต่เขาเว้า รถสุดท้ายพี่น้องเลย พอ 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 เนี่ย ดินสามรถเนาะ กองออยะอยู่ โอเคพี่น้องเอ้ย อำลาพาจากเนาะ จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละ พอ พอ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อใหม่คลิปหน้าพุ้นแหละเนาะ แล้วสำบายดี สำบายดี